วันก่อนเราไปเดินตลาดแถวบ้าน เห็นตากับยายนั่งขายหน่อไม้ เราก็เลยช่วยซื้อ พอเราเอากลับมาบ้าน แม่เราก็เอามาปอก หั่น แล้วก็ล้าง แถมยังต้มทิ้งน้ำลดความขมให้อีก2น้ำ แล้วแม่ก็บอกให้เราเอาหน่อไม้ที่แม่ทำให้เนี่ยไปต้มกับหมู3ชั้น หรือกระดูกหมูก็ได้ แต่วันนี้เราจะเอามาทำเมนู ต้มหน่อไม้หมูบะช่อ ขั้นแรกเราก็ไปเตรียมหมูสับ แล้วก็หมักหมูด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาล พริกไทย แล้วก็กระเทียมสับ จากนั้นตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่รากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยเม็ดลงไป เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็ปั้นหมูให้เป็นชิ้นพอดีคำ แล้วก็ต้มต่อจนหมูสุก จากนั้นเราจะทำการปรุงรสด้วยผงปรุงรส เกลือ แล้วก็ซีอิ๊วขาว คนให้เข้ากันเล็กน้อย แล้วเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปต้มต่อ เราจะใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหวานของน้ำซุป โรยหน้าด้วยผักชีล้อม เสร็จแล้วต้มหน่อไม้หมูบะช่อ